ไปเอ็ดด้ากันนะฮะ
โอ๊ยไปแค่นี้เองเหรอ
ฮะ
Come
Going.
Jump.
Jump.
มา
ถึงแล้ว
ไปถึงโรงพยาบาลศิริราชแล้วไป วางหลังวางหลังวางหลัง
โอเค now we are at Eydhafushi นะ <laughs> เมืองหลวงของ บาทอ
ไหน
Who's the name Andika to buy in Indonesia, but he's forgot.
Oh, when you come back
I never buy here.
พุทรา
I only have the durian tree.
แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอเนี้ย
I go there.
Breadfruit อะแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ ไม่ชื่ออะไรนะที่มันกินกันอะ
จากเกอ่ะ
สาเกมันไอ้นี่ก็มีตรงหลังกันที
อุ้ยมีอันนี้ด้วยเจ้
อะไรอ่ะ
เนี่ย หัวเราะพา Shopping area ถึงแล้วฮะ มาที่ first
ร้านโปรดของเรา
Shopping day shopping trip
โอ้ย
ฟุตบอล stadium
เป็นที่ดูเห็นนะเป็นต้นมะพร้าวในบ้าน
ต้นมะพร้าวบนเกาะนะครับ
โอ้ยนี่ประตูนี่สวยนะสีไทยบอ
ดอกไม้งาม ประตูก็งาม ผมร้านตัดผมสรอนนะ
เอาเราไปซื้อมา
โรงพยาบาล
อยากได้ สบู่
อันร้านไหนอ่ะ มีเหรอ อันนี้ร้านผมใช่
อ่ะ
คอน
Here. นี่มาทางนี้
โอ้ยมีใบเตยด้วย มีชมพู่ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
Second shop
เจ๊
แล้ว
Alice that time we here dah tahu.
เนี่ย
เราสามารถตอบกระเป๋า
Long time no see. Let's go. เขาไปส่งที่เรือเราใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มีถามนี้ว่าส่งที่เรือไหมอ่ะ
อันไหน
You need water? I no need อ่ะ
Water นาซีโกเรงจาอาหารมื้อนี้ <laughs> ออริเวนสไตล์เนาะ แล้วก็มีชาลิปตันด้วยนะ แล้วก็โค้กเป๊ปซี่อ่ะ
Try it.
ยังไม่พร้อมกินเดี๋ยวให้กิน เลย
No, it's okay. พี่มี
เกลียด
เราอยู่ในโลกของโซเชียล ทำแบบไหนที่ได้ก็จะเอาไปทำอะไร มีความฟัง แยกสาขาสองร้านได้เลยธุรกิจบ้านเลย
อืม Friend me homeware
เราตามหาลูกชายของเชนเฟรนมีนะคะ ตอนนี้เรากำลังตามหาว่าไปที่ไหนก็มีแต่เฟรนว้าว ว้าว
Everything else you want
No one
is Bato School
only her number I have. That's why
Education Center เป็นโรงเรียนของเกาะนี้นะครับ
Oh, it's cool. Bye, mom.
ใช่
Bye, mom.
<laughs> บาโทสคูลจ้ะ โอเค Now we are back to the jetty, end the trip for today. ปิดท้ายทริปสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเกาะแล้ว
ผู้ชายพายเรือดีผู้ชายพายเรือหล่อมากเลย ขอซูมหน่อย
มาได้ไง
No, people cannot buy something to get any
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับเกาะนะ จบทริปสำหรับวันนี้